จะบอกว่าพี่นิวไปเจอ map หนึ่งมานะ เป็น map คนไทยสร้าง ชื่อว่า map Ratchadamnoen Bangkok คือ map นี้เนี่ยยังไงซะก็ต้องคนไทยสร้างอะทุกคน เพราะว่ามันชื่อว่า map ราชดำเนินใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน map กันดีกว่า นี่ แล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ map นะ พอเราเข้ามาในตัว map แล้วเนี่ยเจ้าของ map เนี่ยก็จะทำการบอกว่าเล่นยังไง นี่วิธีหาเงินนะ เงินจะเพิ่มทุกๆ 5 วิ หรือจะวิ่งเก็บแผงลอตเตอรี่ใน map โอ้โหเหมือนกับว่าใน map นี้มีค่าความหิวเลยทุกคน แสดงว่ามันต้องมีการให้เราเนี่ยกินอาหารแน่ๆเลย เหมือนกับว่าเราสามารถหาอาหารกินตาม map ได้ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็น VIP pass ด้วยนะ เหมือนกับว่าเป็นโซนพิเศษอะไรแบบนี้ แต่ก็รู้สึกว่าจะต้องจ่าย Robux แน่นอน แล้วก็คราวนี้เนี่ยพอพี่นิวเข้ามาใน map เนี่ยก็เห็นเจ้าของ map คนนี้คือเจ้าของ map นะกำลังทำการปรับปรุง map หรือว่ากำลังทำ map อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วตอนนี้นะพี่นิวก็เข้ามาใน map แล้วทุกคนมันสวยมากเลยอะ่ะคือมันสวยจริงๆ อันนี้เหมือนกับว่าเป็นสถานีรถไฟใต้ดินนะ แล้วเขาก็ทำได้สวยได้เหมือนมากๆ ออกแนวอลังการกว่าของจริงด้วยนะเนี่ย คือตอนนี้พลังงานความหิวเราเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงเห็นไหม แล้วตอนนี้ก็มีเงินอยู่ประมาณ 58 บาท แล้วก็ตรงนี้มันบอกว่าเป็นฟู้ดฟรีทุกคนนะ แสดงว่าเราคือแบบกินเข้าไปได้ นี่มันอาหารในอนาคตหรือเปล่าเนี่ย มาเป็นแท่งเป็นหลอดเลย โอ้พอกินเข้าไปเห็นไหมว่าตรงค่าความหิวเราขีดเต็มเลยอะเอาแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันเล่นกันยังไงนะทุกคนนะ สามารถกดวิ่งได้เหรอโอ้นี่ไงกดวิ่งได้ทุกคนนี่กดวิ่งเลย มีการบอกว่าอย่าลืมกินอาหารนะ ไม่งั้นคุณจะตุย ขอให้สนุกกับการเยี่ยมชมเมือง อ๋อเหมือนกับว่าพอเราวิ่งผ่านอันนี้เข้าไปเนี่ย เราจะเข้าไปในเมืองกันทุกคนนะ เหมือนกับว่าเราลงจากสถานีรถไฟใต้ดินใช่ไหมเราอ่ะก็จะเข้าไปในเมืองกัน ตรงนี้ก็จะเขียนว่าสถานีราชดำเนิน ถ้าเกิดใครอยู่กทม หรือว่าเคยมากทมเนี่ยแล้วมาในแถบราชดำเนินเนี่ยก็จะรู้ว่าราชดำเนินเนี่ยมันเป็นที่ที่สวยมากๆเลยทุกคน โอ้โหเดี๋ยวนะ คือด้านบนนี้คืออะไรเนี่ยโอ้ my god พอขึ้นมาด้านบนก็จะเห็นกับรูปภาพแมว แล้วก็มีรูปปั้นแมวทองคำโอ้โหอลังการ คือจะบอกว่าเอางี้นะ map คือทำสวยมากทุกคน แล้วก็เป็นคนไทยสร้างด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า โอ้โห โอ้ว้าว นี่มันสวยเลยทุกคน คือมันสวยเลยอะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้คืออาคารราชดำเนินนะทุกคนนะ เห็นไหม แล้วก็มีแบบไฟแดงด้วยอะโอ้โหทำได้เหมือนมากๆเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของถนนราชดำเนินนะทุกคนนะ มีชาตรามือด้วย ชาตามือที่อร่อยอร่อยอ่ะ รู้สึกว่าราคา 45 บาทนะอ่ะลองซื้อดู นี่ แล้วเราก็จะได้ชาตามือมาแล้ว ตังพี่นิวก็จะลดไปนะ เหมือนกับว่าเราต้องใช้ตังในแบบนี้ซื้ออ่ะลองกินดู โอ้โห เสียงกินอ่ะคำเดียวหมด กล่าวว่าซื้ออีกแก้วแต่ว่าตอนนี้มีตังอยู่48 บาทถ้าเกิดเราซื้อเนี่ยตังเราเกือบหมดแน่นอนทำไมตรงร้านนี้คนเยอะจังขอเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยนะโอ้โหทุกคนโอ้มีเวทีด้วยเนี่ยอันนี้คือร้านอาหารนะแล้วตรงนี้ก็มีแบบส้มตำด้วยนะนี่ไงมีส้มตำแต่ส้มตำราคา80แต่ว่าตอนนี้เรามีตังอยู่57 บาทเพราะฉะนั้นตังยังไม่พอซื้อส้มตำเลยแม้กระทั่งที่นั่งหน้าร้านเนี่ยเป็นที่นั่งแบบไทยๆเลยนะทุกคนโอ้โหคือมันแบบเขาทำได้เหมือนมากอะ่ะเฮ้ยมีนี่ด้วยอะไรนะลูกหมึกเหรอหมึกย่างโอ้ my god มีหมึกย่างด้วยแต่หมึกย่างก็ราคาเอาเรื่องอยู่นะหมึกย่างราคา80สามารถมีเก้าอี้ให้เรานั่งรอด้วยอ่ะแล้วตรงนี้แน่นอนหมูปิ้งมันต้องมีหมูปิ้งอยู่แล้วโอ้โหหมูปิ้งราคา12 บาทเฮ้ยตังพออยู่ลองซื้อดูตอนนี้พี่นิวก็ซื้อหมูปิ้งมาแล้วนะซึ่งหมูปิ้งเนี่ยราคาแค่12 บาทบอกเลยนะว่าไม้ใหญ่มากลองกินดู อู้นึกว่าคำเดียวหมดโอเคเฮ้ยแต่เขาบอกว่าสามารถหาเก็บเงินตามแผงลอตเตอรี่ได้ใช่ไหมก็เขาบอกว่าสามารถเก็บเงินตามแผงลอตเตอรี่ได้อะว่าแต่มันเก็บยังไงอะคลิกเก็บอย่างเงี้ยเหรออ๋อใช่ทุกคนตอนนี้เรามีตังค์อยู่69 บาทใช่ไหมอะลองคลิกดูเนี่ยเงินขึ้นมาประมาณ 3-4 บาทอะอ๋อ คือถ้าเกิดเราไปคลิกตรงแผงลอตเตอรี่เนี่ยเงินเราก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองแล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกฝั่งนึงนี่แผงลอตเตอรี่มี2ฝั่งอะทุกคนนะโอ้โหคือจะบอกว่าเขาทำได้ดีมากอะเอาตรงนี้ก็มีไก่ย่างทุกคนเดี๋ยวนะไก่ย่าง1ดาวอ๋อ เขามีแต่5ดาวอันนี้ไก่ย่าง1ดาวเดี๋ยวนะอันนี้คือไก่ย่างหรืออะไรเดี๋ยว ทำไมมันดูแวววาวขนาดนี้ล่ะนี่ไก่ย่างทองคำปะเนี่ยทองคำกับทองแดงโอ้จะบอกว่าร้านค้าเยอะมากนี่ถ้าเกิดเราเจอแผงลอตเตอรี่นะเราก็ทำการเอาเมาส์คลิกไปเลยเฮ้ยมีขนมโตเกียวด้วยเฮ้ยแต่ว่าโตเกียวแค่20 บาทซื้อได้อยู่เดี๋ยวเราลองซื้อโตเกียวกันนี่โตเกียวได้มาแท่งหนึ่งนะฟึบคำเดียวหมดโอ้โหแล้วก็มีไอติมด้วยไอติมไผ่ทองก็มาทุกคนบอกเลยเจออะไรซื้อกินหมดแหละนี่อันนี้คือไอติมไผ่ทองนะกินคำเดียวหมดอ๋อมีขนมไข่นกกระทาด้วย20 บาทอ่ะนี่ขนมไข่นกกระทาจะเป็นแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดค่าความหิวเรามันยังเต็มหลอดอยู่ใช่ไหมเราก็เก็บอาหารไว้ก็ได้ทุกคนอย่าเพิ่งกินเฮ้ยมันมีแบบเป็นร้านขายเสื้อผ้าด้วยทุกคนนะเราสามารถเข้าไปได้ไหมนี่ไงปึ๊บอ่ะประตูเปิดผิดฝั่งปึ๊บอ่ะนี่คือร้านขายเสื้อผ้าแล้วคือกระเป๋าทำสวยมากอะแต่ยังไงเราสามารถซื้อได้จริงไหมเนี่ยเหมือนกับว่าเขาตั้งโชว์ไว้เฉยๆนะยังไม่สามารถมีการแบบซื้อได้จริงนะเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดซื้อได้จริงนี่คงจะแบบเลิศมากเลยนะเพราะว่ากระเป๋าสวยมากอะจะบอกว่ามีเวลากลางคืนด้วยนะและตอนเนี้ยเป็นเวลาจะ6 โมงเย็นแล้วจะเห็นว่ามันก็จะมีการประดับไฟตรงต้นไม้อะบอกเลยนะว่าเขาทำเหมือนจริงมากทุกคนถ้าเกิดใครไปเดินตรงถนนราชดำเนินนี่คือเขาทำได้เหมือนจริงๆและตรงนี้ไฮไลท์เลยทุกคนนี่ไฮไลท์เลยอันนี้คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นคนไทยเนี่ยต้องเคยเห็นแน่นอนถึงแม้ว่าจะเคยมาหรือไม่เคยมากรุงเทพก็ตามเดี๋ยวขอเดินขึ้นไปหน่อยซิว่าเดินขึ้นไปได้ไหมโอ้โห และนี่คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตย และเขาก็ออกแบบได้เหมือนของจริงมากทุกคน คือใช่เลยอ่ะเขาแบบออกแบบได้เหมือนของจริงมากอ่ะ แม้แต่ลายสลักตรงเนี้ยมันก็เหมือนของจริงอ่ะ คือแบบว่ามันจึ้งมากกำลังจึ้งอยู่ว่าทำไมเขาทำได้เหมือนขนาดนี้ เดี๋ยวนะพี่นิวเห็นจักรยานด้วยอ่ะ คือสามารถแบบปั่นจักรยานได้หรอ อุ๊ย จักรยานใครก็ไม่รู้อะแล้วเราจะไปเอาจักรยานจากตรงไหนเนี่ย <laughs> จะบอกว่าร้านอาหารนี่คือโอ้โหทุกคนมันมีหลายฝั่งมาก แล้วแบบทำสวยด้วยนะ อันนี้คือร้านขนมจีนน้ำยาทุกคน แล้วก็มีทุเรียนขายด้วยนะ บอกเลยว่าร้านอาหารเยอะมาก ไก่ทอดหาดน้อยอ๋อเขามีแต่ไก่ทอดหาดใหญ่ อันนี้ก็ไก่ทอดหาดน้อย ราคาแค่20 บาทไหนลองกินดูซิ ราคาถือว่าถูกมากทุกคนนี่ โอ้โห จะบอกว่าน่องไก่นี่คือใหญ่กว่าหน้าพี่นิวอีกอะคือจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยมันก็จะมีจักรยานอยู่ตามทางนะ ถ้าเกิดเราขี้เกียจเดินเนี่ยเราก็ไปปั่นจักรยานได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเห็นแผงลอตเตอรี่แบบนี้นะ ก็รีบเลยรีบคลิกเลย เพราะว่าเราจะได้เงินด้วยนะ ถึงแม้จะเป็นเงินไม่กี่บาทแต่ก็ได้ตังค์ แล้วตรงนี้เนี่ยก็มีแบบเป็นสะพานลอยนะทุกคนนะ โอ้โห มีสะพานลอยอะคือสวยมาก ถ้าเกิดเราแบบขึ้นมาถ่ายรูปบนสะพานลอยเลยแบบเนี้ยมันก็สวยนะ โอ้โห คือทำเหมือนจริงจนแบบจึ้งอะจึ้งมากทุกคนจึ้งจริง และตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วเวลา6 โมงเช้าจะเห็นว่าพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นแล้วทุกคน เขาทำสวยมากเลยอะเนี่ยแม้กระทั่งตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นนี่คือแบบก็ทำสวยนะ และเราก็มาเจอสถานที่นี้มันคือห้องอาหารราชดำเนิน แต่รู้สึกว่าต้องเป็นแบบ
ไม่พูดดีกว่า
VIP เท่านั้นถึงเข้าไปได้ทุกคน งั้นเราก็ไหนๆเราก็เจอ map คนไทยแล้วเราก็สนับสนุนหน่อยละกันเนาะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดเราอยากซื้อ VIP เนี่ยก็ต้องจ่ายในราคา 159 โลนะโอเค ก็ด้วยความที่เป็น map คนไทย โอเค แล้วตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการซื้อแล้วนะ ไปเข้าไปกัน โอ้ เราก็สามารถเข้ามาได้เลยทุกคน เพราะว่าเราได้แบบเป็น VIP ใน map นี้แล้ว มาดูกันว่าทำไมโซนนี้ถึงได้เป็น VIP พอเราเดินเข้ามาในนี้ก็จะเห็นว่า อ๋อ รู้แล้ว เพราะว่าอาหารในเนี้ยฟรี มีแบบเป็นขนมไทยทองยงทองหยอดด้วยอ่ะ แล้วคนนี้ก็บอกว่าอะไรเนี่ย เข้ามาได้ไง ชื่อขาว เดี๋ยวนะ โปรอะไร โปรแจ้งรายงานบ้าบอ เดี๋ยวเรามาดูทองหยอดกัน นี่คือขนมทองหยอดที่เราไม่ต้องซื้อ ก็จะซื้อได้ไง เราจ่าย159 โลเพื่อเข้ามาในนี้ แล้วคนนี้ก็ยกป้ายว่าเนี่ยชื่อขาว เราก็เลยบอกอะไรซื้อแล้ว159 โล
กรุณา reset ตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ เราไม่ใช่โปรนะ
รีตัวละครให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเขาคิดว่าโปร
โอเคค่ะ ได้ค่ะ สรุปแล้วก็ต้อง reset ตัวละครเอาล่ะจะบอกว่าพี่นิวก็ไปทำการ reset ตัวละครมาแล้วนะ นี่ก็จะได้แบบว่าเป็นชื่อสีเหลือง ถ้าเกิดใครเติม V ใน map นี้ ก็จะเป็นชื่อสีเหลืองบนหัวแบบนี้นะพอมาตรงโซนนี้พี่นิวชอบมากทุกคนมันสวยมากเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมมันเป็นโซนกระจกที่สามารถมองไปทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยได้แบบอลังการมากถ้าเกิดใครมาถ่ายรูปตรงนี้คือน่าจะสวยน่าดูอะ
ฮัลโหลครับพี่เอ้ยพี่ของผมพี่ของผมครับพี่
เอ้ยพี่ไปไหนครับพี่
ฮัลโหลครับพี่ของผมครับพี่
ค่ะค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ฮัลโหลครับพี่เอ้ยเฮ้ย
ขอโทษคันนี้ได้ไหมคะคันนี้ได้ใช่ไหมคะโอเค
โอเคครับพี่ไม่เป็นไรครับพี่ อันไหนครับเอาอันนี้ของใครก็ไม่รู้ครับเอาไปเลยครับ
<coughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะเดี๋ยวเรามาโรงแรมดีกว่าทุกคนโรงแรมราชดำเนินโฮเทลบางกอกจะบอกว่าโรงแรมนี้มันจะมีห้องให้เราพักไหมมาดูกันโอ้โหนี่เลยเราก็เดินขึ้นมาชั้นบนแบบนี้อ๋อรู้สึกว่าถ้าเกิดใครเติมวีเนี่ยสามารถเข้ามานี้ได้นะอ๋อถ้าเกิดใครโอ้โห โอ้ my god มันก็ว่าถ้าเกิดใครเติมวีเนี่ยก็จะได้ห้องแบบ luxury นะแล้วก็มีอ่างแบบนี้อ่างจากุชี่อ่ะแล้วก็เป็นวิวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะโอ้โหแต่เห็นว่าบนชั้นดาดฟ้าเนี่ยมีสระว่ายน้ำจะบอกว่าไม่ต้องเติมวีนะทุกคนนะก็สามารถขึ้นมาเล่นสระว่ายน้ำได้ตรงนี้เลยแล้วก็มีนางแบบมายืนขายน้ำผลไม้โอ้โหน้ำผลไม้ราคา100เหรออันนี้คือน้ำผลไม้ราคา100ลองกินดู คำเดียวหมดแต่จะบอกว่าสระว่ายน้ำบนดาดฟ้านี่คือสวยมากเลยทุกคนแล้วน้ำสวยมากอ่ะดิแล้วก็สามารถมองเป็นวิวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอีกแล้ว <laughs> ก็ลองเข้ามาเล่นกันได้นะทุกคนบอกเลยว่าใน map นี้สวยจริงแล้วก็ทำดีมากๆเป็น map คนไทยสร้างนะแล้วก็เป็น map ใหม่มากๆด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บร้านอะไรเนี่ยก๊อปมาร์ทโอ้โหเดี๋ยวนะเขามีแต่ป๊อปมาร์ท <laughs> ป๊อปมาร์ทที่เป็นร้านกล่องสุ่มอ่ะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยก๊อปมาร์ทเดี๋ยวลองเข้าไปหน่อยซิโอ้โหจะบอกว่าในเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าร้านขายโมเดลกล่องสุ่มอ่ะโอ้หมายโอ้โหมีกล่องสุ่มด้วยอ่ะซื้อได้จริงปะเนี่ยแล้วก็มีพวกโมเดลตั้งโชว์แบบนี้โอ้โหโมเดลสวยอยู่นะว่าไปในอนาคตอาจจะมีการอัปเดตให้แบบว่าสามารถซื้อกล่องสุ่มได้จริงนะพี่นิวว่ามันต้องมีแหละ